ครับวันนี้ก็เป็นแสงสีเขียวนะครับ สวยเลยนะครับ สวยมากนะครับ ผมว่าแสงสีเขียวนี่นะ อืม มันดูสวยกว่าสีสีขาวกับสีน้ำเงินอีกนะ ความรู้สึกนะครับ จ้ามากเลยนะ ตัวนี้สุดยอดเลย จ้าจริงๆ แสงสีเขียวตัวนี้สวยเลยแหละ แต่ก็แล้วแต่เนาะบางคนก็ชอบสีฟ้านะแต่ผมดูแล้วโอเคใช้ได้เลย ไว้ในโคมได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไว้ในโคมไฟนะครับ โคมอะหน้าโคมโปรเจคเตอร์แหละ ไว้ในข้างในได้เลยนะ ยาวหกสิบเซนอันนี้ครับ จึงมีชุดที่สั้นกว่านี้ ถ้าใครต้องการจำนวนเยอะก็โทรสั่งผมได้นะ ผมหามาให้ได้นะครับ ยาวสามสิบเซนก็มีนะครับ แต่ในที่นี้ผมเอามาหกสิบเซนเลย เพราะว่าอะไร อืม ไหนๆสั่งแล้วสั่งหกสิบเซนเลย มีลูกเล่นไฟวิ่ง ชึบปึ๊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 บ อ่า เด้งเข้าเด้งออก โอ้โห เด้งเข้าเด้งออกนะครับ ครบถ้วนเลยครับผมเข้าไปใกล้จะเห็นว่าซ่าจ้าเลยนะครับ จ้าเลยครับผม มีเปิดไฟนะ นี่กลางวันแสกๆเลยนะครับ นี่คือกลางวันแสกๆเลยนะ จ้าจ้าเลย สว่างขนาดนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ คือมันเป็น daylight เลยนะครับ เพราะฉะนั้นกลางกลางแดดจ้าๆเลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่เห็น เห็นเลยนะครับ ลูกเล่นก็เยอะ โอเคนะครับ